ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับ Drawing Thawon กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาวาดตัวตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ดูนะ Skibidi Toilet แทบไม่ได้ดูเลยนะครับ ดูเหมือนว่าดูล่าสุดก็ของ Monster Up นะครับ ของซอมบี้อ่ะ เอาจริงผมก็ไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดูของ ดอมเวอร์แลนด์ ดัฟฟัตบรูมแล้วก็ดูของ Monster Up ช่องล่าสุดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดูอีกละ เพราะมันรอนานนะครับ อย่างของดอมอ่ะมันก็ถึง 3 EP สุดท้ายแล้วใช่ไหม เวอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ออก อะไรนะ ซีรีส์เรื่องใหม่นะครับ Void Storm นะ แล้วก็ส่วนของ Monster Up เนี่ย ก็ยังทำเหมือนเดิมนะ แต่ว่าก็ต้องรอนะ ส่วนของ DaFuq Boom นะครับ ก็ทำ EP ที่ 78 รออยู่นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาวาด ตัวของ Titan Clockman แต่ว่าเป็นซอมบี้นะครับ ก็ลองสมมติกันดูนะว่าถ้าเปิดเป็นซอมบี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็มันมาจากจักรวาล Monster Up นะครับ ก็ Titan Clockman เนี่ยก็เป็นตัวที่กากมากเลยนะ ในจักรวาลนะมาครั้งแรกก็โดนตบเลยนะครับ โดนไททันไซเลนนะ โดนแบบโดพลังไปแบบยับยับเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปอยู่ในมือของหมออีกาเนี่ยน่าจะเก่งนะครับ ก็มาลองวาดกันดูนะ Titan Clockman เนี่ยเขาก็จะเป็นไททันนาฬิกานะครับ ซึ่งนาฬิกาเนี่ยมันก็ต้องเป็นวงกลมเป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับ นี่นะครับผมจะเป็น ปากนะครับ เป็นปาก นี่จะเป็นเนื้อเยื่อตายนะครับ เนื้อเยื่อติดเชื้อนะครับ นี่นะครับจะเป็น ตอนแรกมันเป็นเหมือนถังแก๊สนะ ถังแก๊สอะ แต่ว่าผมจะวาดให้มันกลายเป็นแบบ ปากขนาดใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นตัวแรกที่ผมวาดนะครับ เป็นซอมบี้นะ จินตนาการเองเลยนะ มันไม่ใช่แบบ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีชีวิตยังไง แต่ว่าสมมุติว่ามันมีชีวิตแล้วกัน มันก็จะน่าเกลียดนิดนึงนะ เพราะว่านี่มันเป็นแบบไททันตัวที่ผมชอบมากเลยนะ โอเคครับ ก็วาดตัวกันนะ ตัวเนี่ยผมจะให้แบบเก่งๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นมีดที่ทำจากกระดูกนะครับ กระดูก เหมือนคล้ายๆ Titan Cameraman นะ นี่คือหนวดนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆเนมิซิสใน Resident Evil นะ ก็มันเป็นหนวดคล้ายๆอันนั้นเลยนะ เหมือนเลยแหละนะ นี่จะเป็นเล็บนะครับ จะเป็นแบบตัวซอมบี้น่ากลัวเลยนะครับ แล้วก็ตรงแกนกลางนะ จะเป็นปากนะครับ อีกแล้ว ตรงนี้นะครับ ก็จะพิลึกพิลึกหน่อยนะ เป็นปากนะครับ มืออีกข้างหนึ่งเป็นปากนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ อันนี้เหมือนจะโดนฉีดเป็นอะไรนะ เป็นเหมือนเนื้อเยื่อสัตว์นะครับ คล้ายๆกับซอมบี้ค้างคาวนะ แต่ว่านี่จะเป็น ไม่ใช่แมงป่องไม่เอาค้างคาวละ Titan Clockman เนี่ยก็ควรจะคู่กับอะไรครับ แมงมุมไหม เออแมงมุมก็ได้นะ แต่รู้สึกว่าแมงมุมนี่มันจะไปซ้ำกับ Zombie Drillman นะครับ งั้นก็ เอาเป็นงูก็ได้ครับ งู แต่ว่าผมไม่รู้จะเอาเป็นงูยังไงดี ไม่ค่อยมีจินตนาการนะ เอาเป็นว่าไม่ต้องมีก็ได้อะ เออ ผมพูดไปงั้นแหละ มีสามนิ้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ สมมติว่ามีสามนิ้วแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Zombie titan clock man นะฮะ ก็ตรงรู้สึกว่าตรงปืนเนี่ยมันจะหายนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ปืนมันโดนกัดไปแล้วนะ สมมติ เราไม่รู้นะ เออ บ๊ายบาย